จุดเน้นที่ 8 การสร้างและการใช้นวัตกรรมทางการศึกษาทางเลือก กับผมนายมงคลทองราชผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคาร ขอเสนอนวัตกรรม ยุทธวิธีการบริหารจัดการแบบ 3 ป เพื่อส่งเสริมทักษะกีฬา งานอาชีพและดนตรี ที่มาและความสำคัญจากสภาพปัญหาการศึกษาของประเทศไทยที่ต้องเผชิญกับวิกฤตทางการศึกษาหลายอย่าง เกิดจากการศึกษาที่ล้าสมัย รวมถึงมีการตื่นตัวของกระแสการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อระบบการศึกษา ปัญหาของนักเรียนที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือปัญหาในเรื่องของการประยุกต์ใช้ เพราะระบบการศึกษาของโรงเรียนยังคงยึดติดกับวิธีการสอนแบบเดิมๆทำให้ผู้เรียนถูกปลูกฝัง ด้วยการเรียนรู้แบบท่องจำเพื่อนำไปสอบ มากกว่าที่จะเรียนรู้ มุ่งสร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้นได้ด้วยตนเอง และนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและสังคมได้ โรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคารมุ่งให้เกิดการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะหลักที่จำเป็นสำหรับการทำงาน การแก้ปัญหา และการดำรงชีวิต ประกอบกับการพัฒนานักเรียนให้เป็นไปตามจุดเน้นของโรงเรียนคุณภาพ ด้านหลักสูตรฐานสมรรถนะ โรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคารจึงพัฒนานวัตกรรม ยุทธวิธีการบริหารจัดการแบบ 3 ป เพื่อส่งเสริมทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรีสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคาร วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนา เพื่อทดลองใช้ เพื่อประเมินยุทธวิธีการบริหารจัดการแบบ 3 ป ส่งเสริมทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรีสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคาร ทฤษฎีที่ใช้ในการพัฒนานวัตกรรม ด้วยสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยจากวิกฤตโควิด -19 ทำให้วิถีการทำงานต้องเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน ระหว่างหัวหน้าทีมและลูกน้อง ยิ่งห่างกันออกไป ดังนั้นจึงถือเป็นหน้าที่สำคัญของหัวหน้าทีมที่จะนำทีมด้วยการพัฒนาและสร้างแรงจูงใจ เติมพลังให้กับลูกน้องหรือทีมงานได้อย่างตรงจุด เพื่อให้การทำงานอย่างมีความสุข มีประสิทธิภาพมากขึ้น จึงต้องอาศัยแนวคิดทฤษฎีสำหรับใช้เป็นยุทธวิธีการบริหารจัดการต่างๆ ดังนี้ 1. ปลุกไฟในใจทุกคนให้ร้อนแรงอยู่เสมอด้วยทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการจากนักจิตวิทยาอับราฮัม มัสโลว์สร้างขวัญและกำลังใจดูแลด้านการบรรลุความหมายภายในหรือความสมบูรณ์ของชีวิต เช่น การจัดอบรมพัฒนาทักษะ มีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กร การพัฒนาทักษะการทำงาน และหมั่นเติมพลังใจให้กับลูกทีมเพื่อฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกัน 2. ปลุกกำลังใจให้ทีมฮึดสู้ด้วยทฤษฎีการตั้งเป้าหมาย Locus Goal Setting Theory Teamwork เป็นหลักการทำงานที่สำคัญในแต่ละองค์กร และสิ่งที่จะทำให้ทีมสามารถ work ร่วมกันได้อย่างดีก็คือการเห็นเป้าหมายเดียวกัน
เป็นของนักจิตวิทยาเอ็ดวิน ล็อก และแกรี่ และทัม ทฤษฎีนี้ถูกนำไปสอนให้กับผู้นำและผู้บริหารองค์กร โดยมีนิยามเป้าหมายที่ดี เป้าหมายที่ยากในระดับที่พอดี ก่อให้เกิดความท้าทายที่กระตุ้นความอยากพัฒนาตนเอง และเอาชนะเป้าหมายนั้นไปให้ได้ และเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จมากกว่าเป้าหมายที่เลื่อนลอย ยิ่งเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเท่าไหร่ เรายิ่งรู้ว่าต้องทำอย่างไรจึงจะทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จ
3. กฎแห่งการเรียนรู้ทฤษฎีของทอนไดค์ซึ่งประกอบด้วย 1. กฎแห่งความพร้อม การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ดีถ้าผู้เรียนมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ 2. กฎแห่งการฝึกหัด การฝึกหัดหรือกระทำบ่อยๆด้วยความเข้าใจจะทำให้การเรียนรู้นั้นคงถาวร 3. กฎแห่งผลที่พึงพอใจ เมื่อบุคคลได้รับผลที่พึงพอใจ ย่อมอยากจะเรียนรู้ต่อไป ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเรียนรู้ 4. การเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนและผู้เรียน กับผู้เรียนด้วยกัน ผู้สอนควรลดบทบาทในการถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เรียนในลักษณะของการบรรยายลง และเพิ่มบทบาทในการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ จากหลักการแนวคิดทฤษฎีข้างต้น ประยุกต์ใช้เป็นยุทธวิธีการบริหารจัดการของโรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคาร คือยุทธวิธีการบริหารจัดการแบบ 3 ป เพื่อส่งเสริมทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรีสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคาร วิธีการพัฒนานวัตกรรมคือศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพปัญหา ศึกษาหลักการแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง พัฒนา ทดลองใช้ ประเมินยุทธวิธีการบริหารจัดการแบบ 3 ป ส่งเสริมทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรีสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคาร และสุดท้ายคือจัดทำรายงานเผยแพร่ นวัตกรรมที่ได้คือ ยุทธวิธีการบริหารจัดการแบบ 3 ป เพื่อส่งเสริมทักษะกีฬางานอาชีพ และดนตรีสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคาร มี 2 ด้าน 3 ขั้นตอนดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารจัดการมี 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ปปลุก ใช้วิธีกระตุ้นครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีแรงจูงใจ โดยสร้างขวัญกำลังใจกำหนดเป้าหมายร่วมกัน อย่างชัดเจนในการส่งเสริมทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรีสำหรับจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ 2 ปอปั้น คือจัดอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อพัฒนาส่งเสริมทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรี ให้มีความรู้เชี่ยวชาญสำหรับการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ 3 ปประยุกต์ใช้ คือส่งเสริมนิเทศติดตามความสามารถของครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่นำความรู้จากการอบรมพัฒนา ทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรี ไปประยุกต์ใช้จัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 การจัดการเรียนการสอนมี 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ปปลุกคือ สร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้ด้านกีฬา งานอาชีพและดนตรี ขั้นตอนที่ 2 ปปั้นคือ ฝึกทักษะการปฏิบัติ ด้านกีฬา งานอาชีพ และดนตรีให้นักเรียน ขั้นตอนที่ 3 ปประยุกต์ใช้ คือประเมินทักษะนักเรียนด้านกีฬา อาชีพ และดนตรี กรอบแนวคิดการบริหารจัดการแบบ 3 ป เพื่อส่งเสริมทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรีสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าพล ท่าพลวิทยาคาร โดยทั้งหมดจะทำเป็นแผนผังเพื่อเป็นแบบสรุปของการบริหารจัดการแบบ 3 ป
ผลสำเร็จ ด้านสถานศึกษา ได้นวัตกรรมการบริหารจัดการแบบ 3 ป เพื่อส่งเสริมทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรีสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าพล ท่าพลวิทยาคาร ด้านครู ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการแบบ 3 ป และใช้นวัตกรรมในการเรียนการสอน
ด้านนักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรีอย่างเต็มศักยภาพ ด้านชุมชน ทุกชุมชนที่อยู่ในเขตบริการของโรงเรียนบ้านท่าพล ท่าพลวิทยาคาร ส่งบุตรหลานมาเรียนและได้รับการพัฒนาทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรี และได้มีส่วนร่วมกิจกรรมต่างๆ การประเมินพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการแบบ 3 ป เพื่อส่งเสริมทักษะกีฬา งานอาชีพ และดนตรีสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าพล ท่าพลวิทยาการได้สำเร็จ หลังจากนั้นรายงานผลการดำเนินงานผ่านช่องทางที่หลากหลาย เช่น เว็บไซต์ของโรงเรียน เพจ Facebook ของโรงเรียน เสียงตามสายของเทศบาลตำบลท่าพล ขอบคุณครับ